สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนครับเข้าสู่ช่องบ่าวชัยภูมิ Official นะครับเนาะ มื้อนี้ครับก็เป็นวันเสาร์ครับ วันเสาร์ก็เป็นวันหยุด ของอิสราเอลนะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิพาทุกคนครับไปหาเก็บเห็ดนะครับเนาะ เป็นเห็ดฟางอิสราเอลครับนี่พื้นที่นะครับด้านหลังครับ ครับข้างหน้าพวกครับเป็นสวนผลไม้นะครับเนาะ เป็นเห็ดฟางครับเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปหาเบิ่งนะครับเนาะว่า เห็ดฟางอยู่นี่ดอกเป็นยังไงนะครับเนาะ จังใดก็อย่าลืมครับกดติดตามช่องบ่าวชัยภูมิ Official ไว้นำครับ แล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้นำด้วยครับเด้อเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวชัยภูมินะครับเนาะ ไปครับไปเบิ่งนำกันครับว่า เห็ดฟางที่อิสราเอลนี่หน้าตามันเป็นยังไงนะครับเนาะไป และนี่ก็คือปลาเห็ดนะครับเนาะ ปลาหาเห็ดครับ เป็นปลาผลไม้ครับ เอามาหาน้ำสิล่ะหาน้ำร่องผลไม้นะครับเนาะ ครับ นี่ก็ อากาศเย็นๆนะครับตื่นในเช้าครับนี่ มาหันล่างหนาล่างตายครับป่ามาหาเห็ดครับ ยามประทันมูนะครับเนาะ ห้อยเขาเจ้าเจ็บไปก็มีครับ อย่างน้ำขี่เก้าเขาบ่อนี่ ไปครับหาต่อกันไปครับ หาใส่กันพี่น้อง เรียกว่าสิมานเนาะมันนี่ ครับ โอ้สายตาต้องดีเลยครับนี่ มีไหมมีไหม มาลุ้นนำกันครับมาลุ้นนำกันสิมานหรือบ่มานครับมื้อนี้ครับ เห็นเขาเจ้ามาเก็บเขาเจ้าคือเก็บได้หลายแถวนี้ครับ ก็เลยลองมาเบิ่งกันนะ เบิ่งครับสิได้คือเพื่อนบ่อู้พอแล้วพี่น้องพี่น้อง นี่นี่ครับ นี่ครับนี่เห็ดเห็ดเห็ด คึบ นี่ครับ ได้แล้วได้แล้วพี่น้องได้แล้วไปครับหาต่อไปอีกครับ โอ้พออีกแล้วพี่น้องพี่น้อง บึ้งบึ้งเขาหลีอยู่ครับ นี่ครับขั้นตาว่าดีนี่ไม่เห็นดีครับนี่ นี่เลยครับ ได้แล้วได้แล้วไปพี่น้อง หาต่อไป โอ้พี่น้องพออีกแล้วพออีกแล้วพี่พี่ อืดครับนะนี่นี่ โอ้มันบานหมดแล้วพี่น้อง นี่ได้สามแล้วครับได้สามแล้ว สามดอกแล้วสามดอกแล้วไปครับไปต่ออีกครับไปต่อไปต่อ มันมานมันมานครับมันนี่มันมาน ไปครับ พ่ออีกแล้วพี่น้องอืดตัวดอกนี้มันหลีอยู่ครับเนาะ คันคนบ่เบิ่งอีหลีบ่สังเกตบ่เห็นครับเบิ่ง โอ้นะครับ โอ้เถ่าไปแล้วครับนี่ เอาก็เอาครับ ฮึบมันนะโอ้ดอกไงครับพี่น้อง ไปไปไป ได้แล้วครับได้ซี่แล้วได้ซี่ดอกแล้วครับ ไป กองใส่นอแบบนี้เนาะมานำกันสองคนครับ ย่างคนละแถวนะครับเนาะเดินคนละแถวครับ เดินไปน้ำแถวเห็นเนาะคนละแถวครับมานำกันสองคนครับ ไปไปไปลุ้นนำกันครับลุ้นนำกัน อยู่ใส่เนาะเห็ดเอ้ยเห็ดเห็ดเห็ดอยู่ใส่ โอ้พอเลยพี่น้อง น้องเห็นบ่ พี่ครับอืด ใบไม้ครับปกอยู่ครับนี่ ครับ ครับ แก่เอาเก็บเอาครับ โอ้แก่แล้วครับไม่มีคนเห็นครับนี่ อืมดอกมันง่ายเลยครับนะ อือ ครับ มาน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 อีกแล้วมานอีกแล้ว มานนะครับมานนะครับมื้อนี้ครับ ไปครับหาต่อไปครับ นี่นะครับ การทำงานในอิสราเอลครับหาอยู่หากินไปน้ำครับ พอฤดูกาลเห็ดก็หาเก็บเห็ดกินครับ พอฤดูกาลหน่อไม้ก็ สิเป็นหน่อไม้ฝรั่งนะครับเนาะเกิดข้างทางครับก็หาเก็บหน่อไม้ครับ เพื่อได้พัดกินนะครับเนาะ นี่นะครับ นี่คือเห็ดฟางอิสราเอลนะครับเนาะไปครับเป็นรุ่นน้ำกันอีกครับมีอีกบ่ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ครับ มันรุ่นน้ำกันมันรุ่นน้ำกัน อู้เห็ดอย่างนี้ อันนี้บ่ได้ครับอันนี้กินไม่ได้ครับ สังเกตเห็ดนะครับเนาะ การเห็ดที่สามารถทานได้ครับ มันสิบ่มีวงแหวนครับคันมันมีวงแหวนนี่อย่าไปกินครับ ถ้ามีวงแหวนอยู่รอบขามันนะครับเนาะห้ามเอาห้ามเก็บไม่กินโดยเด็ดขาดครับ อาจจะเป็นเห็ดพิษนะครับเนาะ หรือว่าไผบ่เคยกินก็ บ่ต้องกินดีกว่านะครับเนาะ อันนี้ก็เคยกินอยู่ครับเขาเจ้าพามาเก็บดูอยู่นะครับเนาะ ปีกายนี่ปีกายนี่ก็มาครับ ไม่สิออกช่วงฤดูฝนนะครับเนาะฤดูฝนฤดูหนาวนี่นะครับ ฝนตกมานี่มันสิออกครับ ไปครับรุ่นไปน้ำกันครับ พออีกแล้วครับโอ้ดอกมันใหญ่ครับมันนี่ อีผลบานแล้วครับ ผล อี อุ๊บมันครับ มันครับลักษณะเห็ดปวกแล้วครับนี่ ไปแล้วครับ สามสี่ดอกแล้วสามสี่ดอกแล้ว นี่ ไปครับหาต่อไปอีกบัดนี้ มัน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 ครับมันมัน พ่ออีกแล้วพี่น้องนี่ดอกนึงครับนี่ โอ้ยใบไม้ปกไว้อยู่นะครับเนาะ ค่อยดึงครับ นี่นะครับเนาะ เอาดินเอาขาออกครับ ครับ แล้วได้แล้วได้ป่นครับได้ป่นแล้วได้ป่นแล้วไปครับหาต่อไปอีกครับตอนนี้ โอ้นี่ครับพออีกแล้วครับอีกดอกนึงครับอีกดอกนึง นี่ครับ โอ้ จืบโอ้ยครับ กำลังงามครับ อ่าได้แล้ว โอ้ได้ป่นอยู่พี่น้อง ไม่ได้แกงก็ได้ป่นแล้วครับ ไปซี่หาดอกแล้วครับเนาะ ปิ่งน้ำหอมครับ ทำเจ้าไปที่เนี่ยโอ้ยหน่อยอีกดอกนะครับพี่ นี่ครับ นี่ครับ เอ๊บเนี่ย โอ้กำลังงามครับบานแล้วครับ บ้านพ่อดอกตูมนี่ครับพ่อแต่ดอกบานนำนี่ เดี๋ยวขาออกก่อนนะครับ โอ้แตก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  ขามทิ้งเลยครับ ขาโค่นขานะครับเอาออกครับ มันเกิดไหมครับ มันมีเสือนะครับ ไปครับหาต่อไปอีกครับ อ่า ย่างไปครับพี่น้อง บ่ได้จักดอกครับผม ประมาณเลยสองร่องนี่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่ง บาวิดนะครับบาวิดเพิ่น ได้บ่นะครับเนาะ เก็บน้ำกันครับ โอ้ได้อีกดอก นี่ครับ บาวิดเชียงรายครับเออครับ งามๆครับ ไปต่อครับบัดนี้ ร่องนี้มันรกเกินว่ะ มันรกมันหวกกันนี่ มันต้องให้มันโดนแสงแดดด้วย เนี่ยจะร่องอย่างเงี้ย ลุ้นไหมรกเกินไหม
เห็นไหมพี่
เนี่ย กลัวมันไม่ออกแบบรกเกิน เดี๋ยวจะลองดู
ไปหนุไปนู่นเลย เห็นแดดนี่เหรอ
เอออย่างเงี้ยได้อยู่เนี่ยต้องลงเงี้ย ไป นี่ครับต้องหาที่โล่งๆแบบนี้ครับ ไปครับเดินต่อครับ เดินกลับไปเมื่อกี้บ่ได้ยักดอกครับผม หาไหมครับนี่คือขึ้นล่องไม้แล้วครับ เรื่องว่า เรานี่สิมานว่าเนาะครับเนาะ ไปนะครับนี่ครับมีแต่ดอกยังไงครับ นี่ครับ ถือไปน้ำครับ ดอกนี้ถือไปน้ำดีกว่า ไปเดินต่อไป เจ้าไปอยู่ใสอยู่ใสเนาะคุณเห็ดโอ้พอแล้วพอแล้วพี่น้องพอแล้วโอ้นึกว่าสิบได้นะครับเนาะมาดอกหนึ่งยังดีครับ อื้อดอกใหญ่เลยครับดอกนี้ นะครับใบไม้มันปกอยู่นะครับเนาะ นี่ครับ ปึ๊บ นี่ครับเฮ้ยดอกใหญ่ครับเอาดินออกก่อนครับ แกะดินออกนะครับ แกะดินออกด้วย ครับเอาทิ้งไว้เหมือนกันครับ ครับโอ้ดอกงามครับดอกนี้ครับ ไอ้ ยังมีครับยังมีพอได้เก็บอยู่ มันบ่หลายคือข้างบนนะครับเนาะข้างบนมันหลายกว่าครับ อันนี้แม่นบ่นี่ โอ้นี่บ่แม่นครับ พี่น้องสังเกตเบิ่งดีครับมันมีเห็ดตายเบี้ยนะครับนี่นั่นสิครับ เบานะครับเนาะ มันมีเห็ดตายเบี้ยครับนี่ครับ ต้องดูดีๆนะครับ เดินต่อไปเดินต่อไป แดดก็ส่องตาเราบัดนี้ เดิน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 ชิบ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  พอแล้วพี่น้องพี่โอ้ยอยู่ในไปครับ นี่ครับเนาะ เออนี่ครับอยู่ลึกๆเลยครับ อยู่ใต้ลมไหมนะครับเนาะนี่ครับ ดอกสวยๆเลยครับ นี่พี่น้องโอ้ยว่าสิเมื่อแล้วครับเมื่อกี้นี่ ย่างไปย่างมาพ่อ ได้เอาอีกครับได้พักกันย่างอีกเนาะครับเนาะ ไปครับ ย่างต่อไป หมากไม้กำลังเป็นไว้ครับนี่ครับ เป็นบักเขือเชกนะครับเนาะ หรือมะม่วงอิสราเอลนะครับเนาะ อย่ามาลูกง่ายๆครับเดี๋ยวสิมาทายเบิ่งครับ ว่าลูกมันจะเป็นแบบไหนนะครับเนาะตอนนี้มื้อนี้เรามาเก็บเห็ดกันก่อนครับ ไม่เกินอีกสองเดือนครับเดี๋ยวลูกก็ใหญ่แล้วครับนี่ ตอนนี้เราเก็บเห็ดก่อน ไปพี่น้อง หันหมัน มื้อนี้หมันอยู่ครับเช้านี้หมันอยู่ครับนี่ เช้านี้หมันอยู่เห็นแนวกินแล้วครับมื้อนี้ครับ ไปพี่น้อง เดินสุดร่องนี้นะครับเมื่อบานครับพอแล้วครับ แดดออกครับฮ้อนแล้วครับ แดดเริ่มแห้งแล้วครับ ไป สุดร่องนี้ได้บ่ได้จังไดกะเมื่อครับพอแล้วครับนี่ครับหมานแล้วครับมื้อนี้ ได้แกงครับได้แกงมื้อนี้ ไปครับมาลุ้นน้ำกันครับลองสุดท้ายเป็นจังได ไปเลยติด ไปพี่น้องบัดนี้เมื่อบ้านหนึ่งครับ บ่หมานเลยข้างนี้ครับข้างนี้บ่ค่อยมีเนาะครับเนาะ สู่ข้างบนบ่ได้ครับ ไปครับเอาสี เดินกลับบ้านกันทีนี้ ครับนี่ ครับสำหรับเช้านี้นะครับ สองคน ครับ ออกมาแต่เด็กๆนะครับ แต่ตะเวนโพน้อยๆครับคุณ ขึ้นขึ้นสูงแล้วครับ นี่ครับ แล้วมันนี่ก็เป็นสวนกล้วยครับ ใกล้ๆนะครับนี่แคมป์ยุทธนาครับ เอาไง ลองเข้าไปดูไหม เออเดินผ่ากลางไปเลยนะเออเดินเข้ากลางไปเลย เดี๋ยวเข้าไปเบิ้งสวนนี้ครับมีบ่ มีเขาก็เดินลงเข้าบ้านเลยนะครับ เดินไปดูครับ อันนี้ลองเพิ่นเพิ่งปลูกไม่ได้บ่โดนครับมันเลยอาจจะบ่มี มันมีใบปกดินนะครับ มะเขือเชกมะเขือเชก มีบ่ชีวิต มันไม่เหมือนสวนนู้นเนาะ วันนี้มันมีแต่หินเลย ถ้ามีดิน แต่ก็มีรอยหมูดุดอยู่นะ รอยหมูป่าอยู่ ไปครับบ้านห้องพี่น้องว่ามีหรอครับป้านี่ครับ มันเป็นโล่งๆเกินไปอู้กระต่ายพี่น้อง ตายแลนแตกลืมๆเลยครับ นี่ตัวใหญ่กระต่ายก็ได้ อยู่ตัวใหญ่ๆนะครับกระต่าย ในสวนนะครับสวนบักเช็คครับ เดี๋ยวมันเป็นหน่วยเดี๋ยวสิมาถ่ายให้เบิ่งครับ ว่าหน่วยมันเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้มันกำลังเป็นดอกอยู่ครับ กำลังจะเป็นดอกนะครับ ให้มันติดลูกกันครับเดี๋ยวสิมาถ่ายเบิ่ง กำลังเริ่มติดดอกครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ไว้เพียงซ้ำนี้กันครับ สิไปล่างเห็ดครับบัดนี้ครับเห็ด นี่พี่น้อง เห็ดครับนี่ครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับผม สิไปล่างเห็ดไปแกงกันพี่น้องบัดนี้ ขอบคุณหลายๆครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกๆคนครับทุกๆกำลังใจครับก็คลิปนี้ก็ถือโอกาสนะครับสวัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะครับผม ไปพรสวัสดีปีใหม่ครับให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับร่ำรวยร่ำรวยสุขผู้สุขคนครับ ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีปีใหม่ครับผม บ๊ายบาย